เขาใหญ่นะหน้านี้ขึ้นคงดีแหละคงไม่มีไอ้ ไอ้ไอ้ตำแยนะพวกมะมุย ภาษาบ้านอีสานว่ามาตำแย แต่ภาษากลางเรียกมะมุย สมัยก่อนอาตมาขึ้นไปมันมีมะมุยมีตำแย ตอนนี้คงจะคงจะไปดีแล้วคงจะสบายแล้ววัดหนองสแกสี่อาตมาเคยไปสร้างกุฏิเล็กไว้ ที่วัดหนองสแกที่บ้านหนองสแกเป็นโรงเรียนนะมีถ้ำ ถ้ำตรงนั้นน่าอยู่โยมถ้ำที่ถ้ำถ้ำเขาใหญ่นะถ้ำทับสแกนะแต่ก็ อาตมาเลือกแล้วเมื่อก่อนอาตมาก็คิดว่าจะปักหลักแถวนั้นเหมือนกันแต่ว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่เกิดที่ตายของของของอาตมา อาตมาคงเคยเคยเกิดเคยตายที่เนี่ยมาปักหลักที่เนี่ยสี่สิบปีไม่ไปไหนเลย ญาติโยมไม่ได้มนไปได้ไม่ได้ไป แต่จริงอยากจะไปเหมือนกันบางทีอดอยากอยากจะขายวัด ประกาศขายก็ไม่มีใครซื้อเลยต้องอยู่ต่อ ท่านมหาคงซื้อต่อได้แล้ว <laughs> โยมนะเอาที่นี่ตั้งใจแล้วขอพานะโยมเนาะ โอกาสหน้าก็ได้คุยกันเยอะๆคุยกันมากกว่านี้วันนี้อะไรที่มันบกพร่องอะไรก็ขอขอขออภัยญาติโยมด้วยคราวหน้าแก้ตัวใหม่ อันนี้ตั้งใจรับพรพระโยม ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคนังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันตุปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
เท คายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรค
พยาเว
เวราโสก
สาตุตุปัต
ตวะอเนกังอันตรายาปิเวนัสสันตุจเตยสาสยสิทธิตนังลาปังโสติภะคะยะ